ตัวแทนนักแสดงรุ่นใหม่สุดปัง เรนเดียร์ ปฤสยา
สร้างความน่าเชื่อถือให้กับองค์กรหรือธุรกิจของคุณด้วยบริการ Extra Post บนเว็บไซต์ prvariety.net ค่าบริการเพียง 399 บาทต่อโพสต์ ให้คุณเลือกหมวดข่าวได้ตรงใจ เพิ่มภาพข่าวได้มากขึ้น แก้ไขเนื้อหาข่าวได้ทันที เก็บไฟล์ข่าวได้ 1 ปี แชร์ลง Facebook Page PRvariety ที่มีผู้ติดตามมากกว่า 70,000 คนฟรี สนใจสมัครบริการ Extra Post @Line ID @van9194j หรือโทร 063-269-9456
ก่อนไปรับชมรับฟังกันนะคะ ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์และคนละหนึ่ง Subscribe แล้วไปฟังกันได้เลยค่ะ กระแสตอบรับดีมากกับซีรีส์เรื่อง ดิฉันเป็นห่านมิใช่หงส์และคลิปนี้ไปทำความรู้จักกับนักแสดงเด่นให้มากขึ้นกันค่ะ เรนเดียร์ ปฤสยา ตัวแทนเด็กรุ่นใหม่กับ skill การแสดงสุดปัง ไม่ว่าจะเป็นอารมณ์สีหน้าหรือฉากดราม่าก็ทำได้ดีทุกบทบาท มีความคิดเป็นของตัวเอง กล้าคิดกล้าทำกล้าพูดกล้าตัดสินใจและมีเหตุผล เป็นอีกหนึ่งนักแสดงที่น่าจับตามองเป็นอย่างมาก แถมยังเป็นสาวสวยคม ดวงตาฉ่ำวาว ใครสบตาบอกเลยโดนตกแบบไม่รู้ตัว
จะย้ายไปอยู่บางรักออกจากบ้านเดิมที่อยู่บางพระบางจากอยู่มาทั้งชีวิตทำไมสุขุมวิทก็จะไปอยู่วัด
ยังไงแล้วก็อย่าลืมไปรับชม ผลงานล่าสุดที่รับบทสาวคณิกา กับเรื่องคุณพี่เจ้าขา ดิฉันเป็นห่านไม่ใช่หงส์กันด้วย เรียกว่าเป็นตัวหลักกับบทเพื่อนนางเอกที่น่าสนใจสุดๆ และถ้าเพื่อนๆชอบช่องของเรานะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามไว้ให้ด้วย อยากให้เรานำเสนอเรื่องราวเรื่องใดที่น่าสนใจ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ
เพราะการบริการคือหัวใจสำคัญของธุรกิจของคุณ เลือกหูฟังที่ใช่เพื่อใช้งาน Contact Center ต้อง VT Headset